ตอนนี้ชอนอยู่ที่วัดโล่ห์สุทธาวาสค่ะ
ครับตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้เราก็มาถวายสังฆทานและมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรค่ะ
เหมือนเดิมครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันครับ
เพื่อดวงเราจะสมพงษ์กันบ้างนะคะแล้วก็บุญเก่าเราจะหมดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
เราก็ต้องสร้างบุญใหม่แล้วก็ต่อเติมขึ้นมาเสริมแต่งให้ดูมันสดใสขึ้นค่ะ
ใช่ครับไปเราไปทำบุญกันครับ
ไปเร็วๆเข้าตามมาค่ะ
พระกับพระก่อนนะ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวาเทมิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีกรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุสา
สาธุ
ธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภารัง สาธุ
ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่
วันนี้ถือเราสองคนเนี่ยอิ่มบุญเนาะ
ใช่
อิ่มบุญทั้งอิ่มใจได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลแต่พวกเราสองคนไม่ได้แค่เราสองคนนะเรายังฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยใครอยู่ใกล้ๆที่นี่ก็มาทำที่นี่และที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ว่านี่เลยนี่ใต้โบสถ์ตรงนี้เขาบอกเป็นวิมานสวรรค์เลยล่ะบอกแต่สวยนะเนี่ย
สวย
อลังการมากเลยอ่ะแต่นั้นตีก่อนไอ้สอนตีก่อนตีคนละจัก
คนละสามครั้งนะ
ตอนนี้เราสองคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ ต่อองค์ชายกุมารเทพฤทธิ์ค่ะ
ที่วัดโล่สุทาวาสนะครับ
อันนี้บอกเลยตรงนี้นะ มันก็เป็นความเชื่อเนาะถือว่าเราไม่ได้งมงายนะ มันเป็นแนวทางใช่ไหมไหนๆมาแล้ว เมื่อเราขอพรแล้วเราก็อยากจะได้ โชคลาภบ้างอะเนาะแต่นี่ก็ขึ้นชื่อนะ
ใช่ ก็เป็นแนวทางนะครับ ไม่งมงายครับ เดี๋ยวเรามาล้วง
เอาแบบ ไปฝากเพื่อนๆบ้าง ติดไม้ติดมือเนาะ นี่ เอาเลยอุ้ย ดวง ดวงใครดวงมันนะ อุ้ย
เก้า
หนึ่งค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่เราไม่นั่นแหละเพราะว่า มันเหมือนตอกย้ำถ้านู้นไอ้นู้นไม่ถูกแล้วนี่มีคนจะด่าเราด้วย
อ๋อ อืมอืม
ตอกย้ำเอาว่าเหมือนว่ามาทำบุญในในเฟิร์สกับแฟนเนี่ย
อ่า
ไม่เอาเลข